สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย มีข่าวงานคลังสินค้ารับอยู่หลายบริษัทเลยนะคะ เพราะใกล้จัดโปร 99 ของแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆ จะเป็นงาน job ทำช่วงประมาณวันที่ 8-15 กันยายนนี้ รายได้ดีพอสมควรนะคะ หากใครว่างอยู่ก็ลองไปสมัครดูนะคะ ทำไม่กี่วันก็จบโปร หรือบริษัทไหนมี job ยาวอยากทำต่อ ก็สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของแต่ละซับดูค่ะ บางที่ต้องเดินทางไปทำงานเอง บางที่ซับก็มีรถรับส่งให้ ถ้าสนใจสมัครงานไหนก็รีบสมัครไว้เลยนะคะ เพราะถ้ารอใกล้วันอาจจะไม่ได้งานนะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้าเผื่อมีวันอบรม ดูรายละเอียดกันได้ในคลิปเลยค่ะ คลังที่เปิดรับโปร 99 นะคะ ก็มี Shopee Lazada Flash E-commerce JD Central นะคะ คลัง Shopee ตั้งอยู่ในซอยวัดบัวโรย ตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา 2 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ สมัครได้ที่ซับวอตนวนคร ติดโรงพยาบาลการุณเวช อยู่หลังซอยพิซซ่า รายได้รวม 660 ถึง 1,000 บาทต่อวัน มีรถรับส่งจากนวนครไปคลังช้อปปี้ทุกวันนะคะ กะเช้ารับ 40 คน กะดึกรับ 40 คน กะเช้าทำงาน 9-12 กันยายนได้ 4 วันนะคะ กะดึกทำงาน 8-12 กันยายนได้ 5 วันนะคะ รับทุกเพศอายุ 18-45 ปี ค่าแรง 400 บาทต่อวัน ค่าข้าว 50 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 60 บาทต่อวัน OT ชั่วโมงละ 75 บาท บังคับทำโอนะคะ ถ้ามี OT แล้วแต่หน้างานนะคะ ค่าเป้าแผนกปิ๊กสูงสุด 200 บาทต่อวัน เงินพิเศษมาทำงานครบโปร 150 บาทต่อวัน จ่ายเงินเป็นวันต่อวันนะคะ จะโอนเงินให้ในวันถัดมาผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ถ้าเป็นธนาคารอื่นจะช้ากว่า 3 วันนะคะ ส่วนเงินพิเศษที่ทำครบโปร จะจ่ายให้ในวันที่ 13 กันยายน ลงทะเบียนก่อนขึ้นรถที่ซับวอตนะคะ กะเช้าลงทะเบียนขึ้นรถก่อนเวลา 5:30 น.กะดึกก่อนเวลา 17:30 น.การแต่งกายนะคะ เสื้อยืดไม่มีกระเป๋า กางเกงขาสั้นต้องคลุมเข่านะคะ หรือกางเกงบอลห้ามมีกระเป๋า ถ้ามีกระเป๋าต้องเย็บติดกันให้สนิท ห้ามใส่กางเกงขายาว อนุโลมให้ใส่ขา 3 ส่วน 5 ส่วน 7 ส่วนได้นะคะ แต่ก็ห้ามมีกระเป๋านะคะ ถ้ามีกระเป๋าก็เย็บติดกันให้สนิทนะคะ รองเท้าผ้าใบ สวมถุงเท้า ห้ามสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิดเข้าคลัง ให้ใช้ยางรัดผมสีดำ สิ่งของมีค่าไม่ควรเอามาที่คลังนะคะ โทรศัพท์มือถือฝากและเบิกกับเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการสูญหาย สามารถนำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานได้นะคะ ฝากไว้ที่หน้าคลัง ห้ามใส่เข็มขัดเข้าทำงานในคลังโดยเด็ดขาด สิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ คือบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ เตรียมมาทุกวัน สำเนาบัตรประชาชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 0983474431 ติดต่อคุณตั้มนะคะ อีกซับหนึ่งนะคะ คือซับแมนพาวเวอร์รายละเอียดต่างๆ และรายได้ก็เหมือนกับซับวอตนะคะซับแมนพาวเวอร์รับอายุ 18-50 ปี ใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้นธนาคารธกส.และออมสินนะคะ มีรถรับส่งจากแปลงยาวฉะเชิงเทราถึงคลังช้อปปี้ สแกน QR Code เข้าร่วมกลุ่มไลน์เพื่อสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 0843560781 ติดต่อคุณหน่อยนะคะ 092-272-3020 ติดต่อคุณเอค่ะ คลังลาซาด้า ตั้งอยู่ที่เยื้องนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร ตรงข้ามกับโรงงานชาร์ป ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราสมัครได้ที่ซับ YSL นะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ วันทำงานก็คือวันที่ 9 ถึง 12 กันยายน ได้ 4 วันนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจำนวนวันทำงาน ซับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ เวลาเข้าทำงาน กะบ่ายเวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ได้ค่าแรง 600 บาท ค่ากะ 60 บาท กะดึกเวลา 24 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ค่าแรง 600 บาท ค่ากะ 90 บาท ไม่ขาดไม่ลาและไม่สแกนบัตรสาย รับเพิ่มอีกวันละ 100 บาทนะคะ คนเก่านะคะที่ทำโปร 667788 นะคะ รับค่า skill เพิ่ม 100 บาทต่อวันนะคะ คนใหม่นะคะมีอบรมวันที่ 2 กันยายน 2565 และวันที่ 5 กันยายน 2565 คนใหม่อบรมและมาทำงานครบโปรนะคะ ก็รับค่าอบรม 510 บาทนะคะ จะจ่ายค่าแรงให้ในวันที่ 14 กันยายน เวลา 20 นาฬิกา รายได้รวมประมาณ 2,670 บาทนะคะ การแต่งกายนะคะก็เสื้อยืดสีดำ กางเกงขาสั้นคลุมเข่านะคะ รองเท้าผ้าใบ เสื้อสะท้อนแสง เอกสารก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีธนาคารนะคะ วันทำงานให้นำบัตรประชาชนตัวจริงมาด้วยทุกวันนะคะ รายละเอียดอื่นๆ สอบถามเจ้าหน้าที่ แอดไลน์ไปได้นะคะที่ @hr_ysl ใครสนใจมาทำงาน Lazada รบกวนเข้าไปกรอกลิงก์เพื่อยืนยันการเข้าทำงานให้ลงทุกคนนะคะ แอดจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ Flash Express สถานที่ทำงานที่เดียวกันกับคลัง Lazada Well Grow แต่ทำในส่วนของ Flash นะคะ สมัครได้ที่ซับ KGB นะคะ หรือ K Barter Group ทำงานวันที่ 8-15 กันยายน กะเช้าเข้างานเวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา กะดึกเข้าทำงานเวลา 24 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา มีรถรับส่งนะคะ สายปากน้ำ บางปู แพร่กษา บางพลี สนใจสมัครงานสแกน QR Code เข้ากลุ่มได้เลยค่ะ รายละเอียดอื่นๆนะคะ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ในไลน์ได้เลยค่ะ หรือโทรสอบถามนะคะ เบอร์ 098 359 2296 ติดต่อคุณเนนะคะ 085 337 9980 ติดต่อคุณเคสค่ะ A-Commerce นะคะ ตั้งอยู่ในซอยวัดบัวโรย ตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา 2 สมัครได้ที่ซับ YSL นะคะ เขาขอคนที่ทำ OT ได้นะคะ มีงานวันที่ 8 ถึง 13 กันยายนนะคะ มี 6 วัน กะเช้าเข้างานเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา กะดึกเข้างานเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ค่าแรง 450 บาทต่อวัน ค่าเดินทาง 50 บาทต่อวัน ค่ากะดึก 50 บาทต่อวัน OT 84.37 บาทต่อชั่วโมง รายได้เฉลี่ยนะคะได้ 718 บาทต่อวัน เงินออกวันที่ 15 กันยายนเวลา 2 ทุ่มนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทร 086 325 9233 หรือแอดไลน์นะคะ @hr_ysl นะคะ JD Central นะคะ ตั้งอยู่ในซอยวัดบัวโรย ตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา 2 สมัครได้ที่ซับ NHT ทำงานวันที่ 9 ถึง 12 กันยายนนะคะ มีให้เลือก 3 กะ กะที่ 1 นะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา กะที่ 2 นะคะ เวลา 19 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา กะที่ 3 20 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ค่าแรง 450 บาทต่อวัน ยังไม่รวม OT 2 ชั่วโมงนะคะ หรือประมาณ 168 บาท ต้องสามารถทำ OT ได้ 2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะจ่ายเงินสดให้ในวันถัดไป กรณีพนักงานที่ทำงานครบโปร กรณีพนักงานที่ทำงานไม่ครบโปร จะจ่ายเงินสดให้ในวันสุดท้าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 098-425-3473 ติดต่อคุณเหมยนะคะ แอดจะแนบลิงก์สมัครงานไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในคลิปต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ